ระวังโดนปรับ 5,000 ถ้ายังไม่ได้รายงานตัว 90 วันสำหรับนายจ้างท่านใดที่มีแรงงานต่างด้าว หรือตัวของแรงงานเองที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยแบบถูกต้องตามกฎหมาย อีกหนึ่งหน้าที่ที่จะต้องทำคือการรายงานตัว 90 วัน ต่อเจ้าหน้าที่พนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.ตลอดอายุสัญญางานครับ สามารถรายงานตัวได้ 15 วันก่อนวันครบกำหนด หรือ 7 วันหลังวันครบกำหนด แรงงานคนใดไม่ทำตาม มีโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท และยังปรับเพิ่มอีกวันละไม่เกิน 200 บาท จนกว่าจะทำให้ถูกต้องครับ
วิธีการแจ้งมีทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน 1. แรงงานไปรายงานตัวด้วยตนเอง 2. มอบหมายให้ผู้อื่นนำหนังสือไปแจ้ง 3. แจ้งไปรษณีย์ลงทะเบียน 4. แจ้งผ่านระบบออนไลน์ ข้อมูลเหล่านี้เราได้รับมาจากเว็บไซต์กองตรวจคนเข้าเมืองอัปเดตล่าสุดครับ
TW World เรามีบริการนำเข้าแรงงาน 3 สัญชาติ เมียนมา กัมพูชา ลาว ในระบบ MOU แบบถูกต้องตามกฎหมาย รับต่อใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit รายงานตัว 90 วัน เปลี่ยนนายจ้าง แจ้งเข้า แจ้งออก รับทำพาสปอร์ตสำหรับแรงงานชาวกัมพูชา พร้อมย้ายตราวีซ่า เพราะ TW World รู้ทุกเรื่องแก้ไขได้ทุกปัญหาแรงงาน